แต่ก่อนที่เราจะไปพักกันช่วงนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับช่วงของท่องไปในโลกของเด็ก ซึ่งวันนี้เราจะไปพบกับความน่ารักของน้องๆพิธีกรทั้งสามคนและลิงที่เขาสามมุกกันครับขอเชิญรับชมครับ
الحمد لله.
สนับสนุนโดย ร้าน muangpla จตุจักร สอง มีนบุรี จำหน่ายอุปกรณ์เลี้ยงปลา สวนน้ำ อุปกรณ์น้ำพุ ศูนย์สอง เก้าหนึ่งแปด เก้าสี่สี่ศูนย์
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
อัลฮัมดุลิลละห์น้องๆครับ ช่วงท่องไปในโลกของเด็กก็กลับมาพบกับน้องๆอีกแล้วนะครับ วันนี้พิธีกรตัวน้อยๆของเราทั้งสามเนี่ย จะพาน้องๆไปทำความรู้จักกับสัตว์ชนิดไหนกันนะ ไปดูกันเลยดีกว่า แต่สัปดาห์นี้เราไม่ได้อยู่กันที่ทะเลแล้วนะครับน้องๆ เรามาอยู่บนเขาสามมุกครับแม่เขาสามมุกเนี่ยเป็นเนินเขาเตี้ยๆอยู่กึ่งกลางระหว่างหาดบางแสนกับบ้านอ่างศิลาที่เราไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนู่น บนเขาสามมุกเนี่ยเราสามารถมองเห็นอ่าวอ่างศิลาที่มีหลักเลี้ยงหอยแมลงภู่และหอยนางรมปักอยู่เต็มท้องทะเล โอ้ว้าวว้าวว้าว นะจะว้าวอะไรมากก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกัน เรายังเป็นจุดที่สามารถมองเห็นแหลมแท่นที่อยู่ติดกับหาดบางแสนได้อีกด้วยนะครับแม่สวยจริงๆเลยเนี่ย แต่การที่พิธีกรทั้งสามของเราพามาเขาสามมุกเนี่ย สงสัยจะพามาดูหอยมุกแน่ๆเลย ใช่ไหมครับเนี่ย
เจี๊ยกขอกขอกเจี๊ยกขอกขอกเจี๊ยกขอกขอกเจี๊ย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 กขอกขอก
น้องมูซัมมินร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ สงสัยพามาดูไก่แน่นอนแล้วแน่ๆเลย ว่าแต่หากดูไก่ที่บ้านพี่ก็มีนะครับ ไม่ต้องมาถึงชลบุรีหรอก
ไม่ใช่แล้วค่ะพี่พิธีกร เสียงเจี๊ยกนี่มันเสียงลิง มาเขาสามมุกก็ต้องมาดูลิงแสมสิคะ เจี๊ยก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 ขอกเจี๊ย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 ก น้องมูซัมมิน เลิกร้องเสียงลิงได้แล้วค่ะ พาท่านผู้ชมไปดูลิงกันดีกว่า ว่าแต่ลิงอยู่ไหนคะ อ๋อ นู่นไงครับพี่ลีนา เจ้าลิงเจี๊ยกเจี๊ยก เจี๊ยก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 ขอก งั้นน้องมูซัมมินช่วยพาท่านผู้ชมไปดูลิงแทนพี่ลีนาหน่อยนะคะ ได้เลยครับ
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
นี่ไงครับ พี่ลิงเจี๊ยก สวัสดีครับพี่ลิง
แจ๊กแจ๊กแจ๊กใครเนี่ยไม่รู้จักมาทักเราทำไมเนี่ยฮะเชอะ
พี่ลิงครับ พี่ลิงครับ ผมชื่อมูซัมมินครับ
เจ๊กแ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 จ๊กเชอะ เชอะ
พี่โคโซครับ ดูสิ พี่ลิงเจี๊ยกไม่สนใจผมเลย หากพี่ลิงเจี๊ยกไม่คุยกับผม ผมจะกัดนิ้วตัวเองแล้วนะ
ไปดีกว่าแจ๊กแจ๊ก เจ๊ก
อ้าว พี่เจี๊ยกหนีผมไปซะแล้ว เสียใจจุงเบย
ไม่ต้องเสียใจครับน้องมูซัมมินเพราะบนเขาสามมุกเนี่ยมีลิงเยอะมาก ลิงเขาสามมุกเนี่ยเป็นลิงป่าที่อาศัยอยู่ในป่าบนเขาสามมุกมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมแล้วครับ และมีจำนวนมากเป็นพันๆตัวเลยดูสิ
พี่โคโซครับ แล้วทำไมพี่ลิงจ๋อถึงมาอยู่ที่เขาสามมุกเยอะแยะเลยล่ะครับ
ก็พี่ลิงเจี๊ยกที่น้องมูซัมมินเจอเนี่ยก็คือพี่ลิงแสม ไม่ใช่แล้วลิงสแหมนะไม่ใช่แสมนะ แล้วลิงสแหมเนี่ยก็ชอบอยู่ตามป่าชายเลนซึ่งในจังหวัดชลบุรีเนี่ยจะมีป่าชายเลนตั้งแต่ปากแม่น้ำบางปะกงจนถึงเขาสามมุกเลยครับน้องๆอ้าวแล้วนี่น้องมูซัมมินหายไปไหนอีกเนี่ยปล่อยพี่พูดอยู่คนเดียวได้ยังไงเนี่ยฮะเหงานะ
ผมอยู่นี่ครับ เฮ้อ เศร้า ไม่ไหวแล้ว หิวหิวหิว ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ
เออ หิวก็ไปซื้อข้าวกินสิครับน้องมูซัมมินไม่มีใครห้ามซะหน่อยอืมอืม
ผมลืมขอตังค์แม่มาครับ ไม่ไหวแล้ว กินแขนตัวเองดีกว่า งำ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  เอ๊ะ นึกออกแล้ว ไปขอกล้วยจากพี่ลิงกินดีกว่า พี่ลิงครับ ขอกล้วยกินบ้างจิ ผมลืมขอตังค์แม่มา
เจี๊ยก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  โทษทีน้องมูซัมมินวันนี้พี่ไม่ได้กินกล้วยนะพี่กินถั่วเจี๊ยกครอกเจี๊ยกครอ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 ก
ถั่วก็ได้ครับ อ่ะ ผมนั่งลมพร้อมกันแล้วครับ แต่ลิงกินถั่วได้ด้วยเหรอครับ ผมนึกว่ากินได้แต่กล้วย
เจี๊ยกเจี๊ยกพี่กินถั่วก็ได้ครับนอกจากนั้นพี่ยังกินปูปลากุ้งหอยได้ด้วยนะครับน้องมูซัมมินเจ๊กเจ๊กเจ๊ก น้องๆครับลิงสแมเนี่ยเป็นลิงอีกชนิดที่พบได้แทบทุกภูมิประเทศเลยทีเดียวนะ ลิงสแมเนี่ยพยายามจะปรับตัวให้อยู่ในพื้นที่บริเวณรอบนอกของป่ามากกว่าที่จะต้องไปอยู่ในป่าลึกเฮ้ยป่าลึกนี่น่ากลัวเจ้าลิงคงกลัวเหงา ลิงสแมเนี่ยจะมีชุกชุมตามป่าชายเลนและริมฝั่งทะเลนะครับน้องๆ เราน้องๆรู้ไหมครับว่าเจ้าลิงสแมเนี่ย มีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าลิงกินปูนะครับแหม กินปู ลิงกินปูแม่มันไม่ใช่ชื่อลิงนั่นแปลกๆ
โอ้ยโยโย ชื่อแปลกจุงเบย
น้องมูซัมมินครับ การที่ลิงแสมมีอีกชื่อว่าลิงกินปูเนี่ย ก็เพราะมันชอบกินปูแสมมากๆเลยทีเดียวนะ ส่วนชื่อลิงแสมเนี่ยก็คงไม่ต้องบอกนะครับ ว่ามันได้ชื่อนี้มาเพราะอะไร ความจริงเนี่ยฮะลิงแสมเนี่ยยังกินอาหารอื่นอีกได้หลายชนิดเลยทีเดียวนะน้องๆ ทั้งผลไม้เอ่ยใบไม้เอ่ยหอยหรือแมลงหรือสัตว์เลื้อยคลานต่างๆนะกินได้เยอะเลยทีเดียวนะ
ฮะ จริงเหรอคะ
อ้าวน้องฮันน่ามาเมื่อไหร่ไม่ยอมบอกเลยนะ ไม่เชื่อไปถามพี่ลิงได้เลย เจี๊ยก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 จริงครับผมจริงจริงมากๆเลย นอกจากนั้นนะผมยังกินไข่ด้วยนะครับ นี่ไงอาหารโปรดเลยอ้าวหล่นพื้นแต่ถึงหล่นพื้นพี่ก็กินนะพี่เป็นลิงแต่พี่ก็ไม่ฟุ่มเฟือยนะครับน้องๆอืมงมงม อันย่อยย่อยจักจักต้องรีบกินเดี๋ยวน้องมุซัมมินมาแย่งจักจัก
ฮู้ พี่ลิงกินเก่งจัง คุณป้าแม่ค้าคะ ขอไข่ให้หนูหน่อยค่ะ หนูจะเอาให้พี่ลิง ผมไม่มีตังค์อดให้อาหารพี่ลิงเลย อ่ะ พี่ลิง กินให้อร่อยนะคะ เฮ้อ เศร้า กล้วยก็ไม่ได้กิน ถั่วก็ไม่ได้กิน แถมยังให้อาหารพี่ลิงไม่ได้อีก ผมเศร้ามากครับ ว้าย พี่ลิงจะมาแย่งขนม พี่ฮันน่าไปก่อนนะ ชุแม่ เย่ คุณป้าใจดี อ่ะ พี่ลิงกินให้อร่อยอร่อยนะครับ
ขอบคุณนะน้องมูซัมเมนเอามานี่เอามาจักเจี๊ยกจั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 ก
เอ้ย พี่ลิง อย่ากัดผม ผมยังเด็กอยู่นะ
น้องๆครับความเมตตาที่อัลลอฮ์มีต่อสรรพสิ่งนั้นมีมากมายจนนับไม่ถ้วนเลยทีเดียวนะ อย่างการที่มนุษย์เรากินอาหารได้หลากหลายเนี่ยก็เป็นเพราะความเมตตากรุณาของอัลลอฮ์อย่างหนึ่งนะครับ น้องๆลองนึกถึงนะถ้าพวกเราเนี่ยต้องกินแต่ผักไม่ได้กินเนื้อกินปลาเนี่ย คงจะน่าเบื่อน่าดูเลยนะแม่กินแต่ผักไม่ค่อยชอบกินผักกันเลยใช่ไหมรู้เนี่ยรู้รู้นะ แต่ความเมตตาของอัลลอฮ์เนี่ยก็ไม่ได้มีจำกัดอยู่แค่เพียงมนุษย์เท่านั้นนะครับน้องๆพระองค์ยังเผื่อแผ่ไปถึงสัตว์อื่นๆอย่างเจ้าลิงแสมด้วย ถ้าอยู่ใกล้ทะเลลิงแสมก็กินปูได้ปลาได้ หรือถ้าอยู่ไกลทะเลมันก็ยังกินกล้วยกินถั่วได้อีกนะ พระเจ้าของเราเนี่ยทรงยิ่งใหญ่ในความกรุณาจริงๆนะครับน้องๆ เป็นบ่าวของพระองค์ ถ้าไม่ใช่ว่างอมืองอเท้าได้จริงๆแล้วยากเหลือเกินนะที่พระองค์จะปล่อยให้อดตายเนี่ยฮะ อัลฮัมดุลิลลาห์ จักจักจัก น้องๆเล่นหนีกันไปหมดเลย ทิ้งผมไว้คนเดียว เอ้ย ตัวเดียว ผมขอกินกล้วยอร่อยอร่อยก่อนนะครับ แต่ว่าน้องๆยังไม่รู้จักพี่เจี๊ยบเลย งั้นสัปดาห์หน้ามารู้จักพี่เจี๊ยกแสมกันต่อนะครับ เจี๊ยกกรอกเจี๊ยกกรอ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 ก
الحمد لله.
นึกถึงอุปกรณ์ตกปลา นึกถึงร้านน้องจอกอควาเรียม ที่มีอุปกรณ์ตกปลาทุกชนิดให้ท่านได้เลือกสรร ร้านน้องจอกอควาเรียมจำหน่ายอุปกรณ์ตกปลา ไม่ว่าจะเป็นรอกตกปลาทั่วไป รอกตีเหยื่อปลอม คันเบ็ด เหยื่อจริง เหยื่อปลอม ร้านน้องจอกอควาเรียม ยังจำหน่ายอุปกรณ์เสริมสำหรับนักตกปลาอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรือไฟเบอร์ เรืออลูมิเนียม มอเตอร์ไกด์ เสื้อชูชีพ ถุงมือ หมวกกันแดด และแว่นตา ร้านน้องจอกอควาเรียม ให้บริการโดยพนักงานที่รู้จริงเรื่องการตกปลา ตั้งอยู่ที่ซอยสุเหร่าไฮยีมีนาใกล้ตลาดหนองจอก โทรสอบถามรายละเอียดหรือสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า แปด แปด สาม ศูนย์ สี่ เจ็ด หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท muangpla ดอท คอม
يا خالقنا.
ผมโรงฆ่าสัตว์แพะแกะนาเรศฟาร์มครับจำหน่ายเนื้อแพะเนื้อแกะทุกชนิดตัวเป็นทำกุรบันทำอากิกอได้ชำแหละเนื้อเป็นชิ้นส่วนทั้งตัวได้และมีห้องเย็นสามารถขนย้ายและส่งออกได้ทั่วประเทศและสามารถนำส่งออกได้ด้วยเพราะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาตรฐานแห่งแรกของประเทศไทยและมาตรฐานฮาลาลจาก จุฬาราชมนตรีแห่งประเทศไทยด้วยครับ
จัดจำหน่ายเนื้อแพะและเนื้อแกะ ทั้งปลีกและส่งทั่วราชอาณาจักร โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม ห้า หก หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า แปด สอง สาม
الودود.
เอ เค เอ เอ็น จำหน่ายสินค้าคุณภาพ คันเบ็ดหลากหลายยี่ห้อ รอกหลากหลายราคา มีอะไหล่บริการรับประกันอะไหล่แท้ เอ เค เอ เอ็น โทร ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง สี่ สอง ห้า สาม เก้า ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เค เอ เอ็น แท็กเกิล ดอท คอม ความรื่นรมในบ้านย่อมเป็นสิ่งที่ใครๆก็ถวิลหา muangpla ศูนย์รวมอุปกรณ์แต่งสวนน้ำและอุปกรณ์เลี้ยงปลา ทั้งต้นไม้น้ำ เรซิน ชุดน้ำพุ ชุดน้ำล้น ไฟใต้น้ำ รวมถึงอุปกรณ์ตู้ปลาหลากหลายแบบ หาซื้อได้ที่ ร้าน muangpla จตุจักร สอง มีนบุรีโครงการ แปด เปิดวันพฤหัสถึงวันอาทิตย์ โทร ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง แปด เก้า สี่ สี่ ศูนย์ ดับเบิลยู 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 ดอท muangpla ดอท คอม บริหารงานโดยฮัจญีอับดุลรอชีดและฮัจญะฟาริดะห์ตุวสิน